ค่ะพี่2,900เหลือเท่าไหร่นะ โอเค โอเค
ได้40กว่า ก็เลยว่าจะส่งไปพรุ่งนี้เลย
อ๋อ นิ่ม โอเค อุ้ยแม่ รอบนิ่ม
49แล้ว
40 กว่านี่ตัดไปกี่คัน คันกว่า คันครึ่ง
ใช่ต้องเอาอีกคัน
35 โอเค
ได้ยังได้อยู่
คันครึ่งอ่ะแม่ตอนนี้รับออเดอร์นะ
ได้อีก20 ลูก
เพราะว่าหนูเปิดรอบส่งพรุ่งนี้ให้ก่อนเลยนิ่มนะคะ วันศุกร์ก็ยังมีปกตินะลูกค้านะคะ แต่ว่าแพ็คส่งให้ก่อนเลยพรุ่งนี้เพราะว่ายอดนี่คืออลังการมาก ลูกค้าขึ้นเหนือไม่รู้พี่เขายังอยู่ไหม ลูกค้าที่จะไปเหนือนะคะ นิ่มซี่เสงนะ หนูเปิดรับออเดอร์อยู่ หนูส่งให้วันพรุ่งนี้2คันรถนะคะ คันที่2อ่ะยังไม่เต็มคันนะพี่ แต่ถ้าเต็มคันปุ๊บหนูขออนุญาตตัดเลย ยังรับได้อยู่อีกตอนนี้ว่างอีกประมาณ15ลูกนะคะสำหรับคัน2ลูกค้าใครจะออเดอร์ขึ้นนิ่มซี่เสงนะคะ หรือว่าลูกค้าจองอะไรมาก็คือหนูส่งพรุ่งนี้ให้เลยนิ่มส่งให้ก่อนเลย ถ้าทันก่อน3 ทุ่มนะลูกค้านะ ทันก่อน3 ทุ่มส่งวันพรุ่งนี้เลย เพราะฉะนั้นไปโอนยอดได้เลยนะลูกค้าโอนยอดได้เลยมาฟีดเด็กค่ะ 2,900 ใช่ไหมอันเนี้ยฟีดเด็กรวมเสื้อกางเกงนะคะ ลูกค้าขา นะคะ รวมเสื้อกางเกงมีกำมะหยี่ด้วยอะ รวมแจ็คเก็ตรวมเสื้อรวมกางเกงลูกค้า 2,900 ค่ะ อันเนี้ยงานฟีดเด็กนะคะ ลูกค้า ของป้ายโกด วิเนี่ย Uniqlo กางเกง แบรนด์นะคะ เป็น feel ผ้า fleece คืออะไร ผ้า fleece คือผ้าแบบนุ
นุ่่มๆอ่ะ
มๆสำลีผ้าขนหนูนุ่มๆ
ใส่แล้วง่วงอ่ะ
ลูกค้า ใส่กันหนาวเย็นๆได้ ไม่คันน่ารักปุกปุย แล้วก็ไม่ได้มีความหนาแบบหนามากเท่ากับพวกงานแจ็คเก็ตกันหนาวลูกค้า ถ้าเป็นพวกแจ็คเก็ตกันหนาว C6 อะไรเงี้ยก็จะมีความหนาไปเลยใช่ปะถ้าใครยังอยากได้แบบ soft ๆกันหนาว soft ๆ feel ใส่ขี่มอไซค์สายมาถอดเก็บได้ ลองดูงาน fleece จะเป็น fleece ตัวนี้ก็ได้หรือว่า FJ150 ก็ได้
ตอแหลมาก
Y Hello Kitty
คิตตี้
เป็นพวกงานป้ายซาริโอนะ กระสอบญี่ปุ่น พี่สาวจะเจองานป้ายค่อนข้างเยอะ ลิขสิทธิ์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเจอค่อนข้างเยอะลูกค้านะคะ อันนี้ mix เสื้อ mix ทุกอย่างเลยมั้งหนูว่า mix แจ็คเก็ต mix เสื้อคลุม อุ้ยนี่ของมิกกี้เมาส์นะ หาหัวก่อน หาแขนหาไหล่ก่อนอุ้ยนี่เป็น feel แบบปอนโซ่อย่างนี้นะเป็นปอนโซ่แบบนี้ นะคะของมิกกี้เมาส์ค่ะราคาแค่ 2,900 พี่ อันนี้ถ้าเป็นงานเด็กน่าจะได้เยอะเลย เหมือนเดิมกะกะให้พวกงานโซนกันหนาวเด็กหนาประมาณเนี้ยสเวตเตอร์ใช่ปะหรือ FJ 150หรือว่าตัวเนี้ยค่ะงานฟีดน่าจะอยู่ประมาณ 500-600 ตัวประมาณนี้นะ 500-600 ตัวค่ะกระสอบหนึ่งลูกค้าอันนี้ 2,900 ส่งฟรีเดี๋ยวให้มอสปักรหัสขึ้นมาได้เลยนะ
ได้ครับ
ปักรหัสขึ้นมาได้เลย
ปัก
นะคะวิพี่ขอไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวพี่คัดให้
ปัก
เดี๋ยวพี่ช่วยคัดให้ไซส์เด็กโตค่ะ เด็กโต นี่ Uniqlo ลูกค้า ป้าย Uniqlo 29นะคะงานฟลีซลูกค้าหลักๆแน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็นงานฟลีซอาจจะเจอแบรนด์ก็คือยูนิ ทุกรุ่นเลยแจ็คเก็ตผู้ใหญ่หรือแจ็คเก็ตเด็กยังไงก็คือเจอลูกค้า ยังไงก็เจอยังไงก็เจอ
อุ้ยนี่น่ารักมาก
ปอนโซ่ออกเมื่อกี้สีแดงก็น่ารักของมิกกี้อ่ะ ลูกค้า แล้วมันจะเป็น feel ใส่นอนก็ได้นะพวกผ้าขนหนูนุ่มๆใส่นอนได้ ลูกค้า เสื้อกั๊กยูนี้ อันนี้พวกนี้ก็ พวกลิขสิทธิ์การ์ตูนแท้ๆนะนี่ Nintendo ปิกาจู นะคะงานป้าย Nintendo นี่สวยจริง
Nintendo ครับ Uniqlo ครับ
Uniqlo ค่ะ นะคะ Uniqlo อันนี้คือกางเกงแต่อันเนี้ย จะปนกางเกงด้วยนะลูกค้า
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
อุ้ย
ขนแกะ
เหมือน
เด็ก ที่อยากได้อ่ะ feel แบบขนแกะนุ่มๆแต่ว่าพวกเนี้ยถ้าจะเจอจะไปเจอในกระสอบไอ้นี่เลยอ่ะ CW 02 ลูกค้า CW 02ก็คือ45กิโล 1,900นะคะอุ้ยแต่อันนี้90โลนะ
ได้ครับ
2,900 ลูกค้า
กั๊กเด็ก Uniqlo ครับ
กั๊ก Uniqlo ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นแจ็คเก็ตฟีด Uniqlo ค่ะลูกค้านี่อุ้ยข้างหลังน่ารัก
น่ารักมาก
ปีนี้ไหมพรมเด็กลูกค้าสีแดงสีแดงให้พี่หน่อยสีแดงเมื่อกี้เนี่ยจะ อยู่นี้ปะ น่าจะใช่โอเค
ครับ
นะคะ
พี่
ปีนี้ไหมพรมเด็กมาน้อยมากลูกค้า
อันนี้มันคืออะไรพี่
มันน่าจะเป็น feel พวกผ้าพันคอปะ
มีซิปด้วย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้ขนแกะมีน้องดาว29ค่ะพี่29นะนี่อันนี้ของ GU ค่ะ
GU ครับ
GU อันนี้ถ่ายป้ายให้พี่หน่อย ป้ายออกงานป้ายออกงานแบรนด์เยอะไง
อุ้ยแชมเปี้ยน
ได้แบรนด์เยอะได้แบรนด์เยอะนี่ H&M ลูกค้า
ใช่ครับ H&M ครับ
ดึงก่อน ขนนุ่มขนนุ่มล้วนนะอันนี้ฟีดเด็กนะคะพี่
อุ้ยกางเกงลายทหารถูกใจบางรูน
นี่ Uniqlo อีกแล้ว half zip ค่ะ นะคะเป็นตัวบาง fleece ลูกค้า อันนี้ว้ายมิกกี้เฮาค่
มิกกี้เฮาส์คร
ว้า
ะ
ับ
ว
มิกกี้มิกกี้โหมิกกี้ออกเกลื่อนมาก
พี่พลอยดูตัวนี้ดิ
ดูดิหมีเด็ก เอ้ยสวยนะ ได้เลย29ลูกค้า
โคอีกแล้วครับ
Uniqlo ค่ะเมื่อกี้เหมือนเจอแจ็คเก็ตลายนี้แต่ว่าน่าจะคนละลายแหละน่าจะตาฝาด feel นี้ เนี่ยเสื้อคอกลมเสื้อคอเต่าแจ็คเก็ตซิปหน้างานปอนโซ่นี่อย่างนี้เลยนี่เรียกปอนโซ่ลูกค้าสวมหัวแต่เขาจะแบบคุมไหล่ใช่ปะ
ใช่
feel น่ารักน่ารักเนี่ยลูกค้าปอนโซ่งานปอนโซ่
เด็กใส่น่ารัก
ว้ายว้าย ว้าย
หุย แรงมาก
แม่แรงมาก Celine ค่ะ
ซีรีส์ครับ
อุ้ยแรงมากแป๊บนึง แม่ทำไมวันนี้งานเด็กมันออกอะไรอย่างนี้กันวะ
ดีมาก
งานเด็กวันนี้ออกแต่แบรนด์แบบ กรีดนะ ออกแบรนด์กรีดมากฟีดเด็กลูกค้า
ครับ
Celine ไอ้เมื่อกี้สเวตเตอร์คอกลมก็เจอกุชชี่ โอ้โห มือสอง ที่ ดีงามอีกแล้ว นี่ Uniqlo ลูกค้างานอันนี้งานเด็กอ่ะจะได้แบรนด์ค่อนข้างเยอะได้จำนวนชิ้นเยอะเจอแบรนด์ก็จะเจอเยอะลูกค้า นะคะ
อุ้ยพี่พลอยอันนี้มันปรับอันนี้ได้น่ารักอ่ะ
อุ้ย ตัวนี้สวยจัด
ปรับสายเอ้ยปรับหัวได้ด้วยปรับมือได้
นี่ถ่ายนี้ได้ น่ารักอ่ะ
ตัวนี้ก็น่ารักครับ
อุ๊ยหมีน่ารัก
มีหูด้วย
ชุดหมีน่ารัก
ถูกใจ
พรุ่งนี้เจอกันนะลูกค้าแพนด้าแบบตะโกนวันนี้ใครเอา โกดใครเป็นสาวกโกดก็ F ไปได้เลยนี่ไนกรีไนกรีนะลูกค้า
ในกรี
ใช่ใครเป็นสาวกงานโกดก็เอาได้เลยใครเป็นสาวกงานวินี่ซาริโอเป็นตัวอะไรมองไม่เห็นว้าวน่ารัก นะคะงานซาริโอ ใครเป็นสาวกงาน KWE เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ลูกค้าวันจันทร์วันจันทร์
กางเกงของชีอินครับ
SHEIN ค่ะพวกงานป้ายอันนี้ feel แบบใส่เป็นชุดนอนเด็กได้เลยนะลูกค้าอันเนี้ยไปเปิดเป็น feel ชุดนอนเด็กได้เพราะว่าจะไม่ได้มาเป็นทรงแจ็คเก็ตกันหนาวซะทีเดียวนะคะจะมีปนพวกเสื้อปนกางเกงด้วยก็ feel เสื้อกันหนาวเสื้อนอนเด็กได้น่ารักน่ารักนิ่มๆไม่คันเลยนะคือมันออกงานนิ่มเยอะอะลูกค้าออกงานนิ่มๆเยอะได้ประมาณกี่ตัวนี้น่าจะถึง500
อันนี้ตัวอะไร ไปดูแต่จำไม่ได้
ถึง 600ตัวเลยค่ะพี่นะคะ หูดูดิ ป้ายปะวะแต่สวยจริงนี่
เป็นไร
สวยสวยแล้วโอ้โห เนี่ยแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยเอาจริงๆบางคนก็ชอบทำราคานะถ้าใครอยากได้แจ็คเก็ตอย่างนี้ล้วนมีนะคะลูกค้าแต่ต้องเปิดเป็นฟีดเด็ก KWE ค่ะ
WE ครับ
ต้องเปิดเป็นฟีดเด็กถ้าอยากได้เป็นแจ็คเก็ตล้วนๆต้องเปิด305นะคะ305 KWE แต่ถ้า mix อย่างนี้เลย mix แจ็คเก็ต mix
ยูนิโคครับ
เสื้อ เนาะสวมหัวอย่างนี้นี่ของภูค่ะลิขสิทธิ์ ก็มาเปิดรุ่นนี้เลยนะคะของป้ายโกด309นะคะ309นะ
รหัสเจพร้อมนะครับ
อุ๊ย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 รหัส CF ลูกรีวิวครับ
หอหีบ77ครับ
หอหีบ77ครับลูกค้า
ลูกใหม่พิมพ์ลอลิง28ครับ
หอหีบ77นะก้อนใหม่ถ้าจะเอาก็ลอลิง
88
88 28สรุปเท่าไหร่
28 28
28
28ลอลิง28จ้า
ชินจังค่ะ น่าชินจัง
ปากหมุนให้แล้ว
เว้นนี้ Uniqlo Baby แม่ ไซจิ๋ว ดูดิเลยคิดไปอีกนะคือเด็กก็จะเป็นรุ่นเขาจะตีเป็น Uniqlo Baby ถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยจะเป็น Uniqlo Kids นะคะนี่ Uniqlo อีกแล้วลูกค้า
เฮ้ยโปเกมอน โอเค
มันชื่อตัวอะไรตัวเนี้ย
ท็อกซิก ไม่ทราบครับ
ไม่มีใครรู้ <laughs> รุ่นนี้ไม่มีใครรู้ Uniqlo อีกแล้วลูกค้า
โก้อีกแล้วครับ
แยกแค่แบรนด์อย่างเดียวก็คือแบบโอ้โหตะการตาแล้วแม่น่าจะ
โก้น่าจะ
แบบครึ่งลูกค่อนลูกอ่ะ
ตัวผมครับ
นะคะซักอบรีดคิดเท่าไหร่ถ้าตัวนี้ยังไม่มีซักนะคะพี่มีอบตีฟูให้อบตีฟูลูกใหญ่จะเหมาอยู่ที่400 บาทค่ะพี่
โคตรคุ้มเลยครับ
นะคะเหมาที่400นะหนู ตีฟูเสร็จพับรีดมัดแพ็คถุงให้อย่างดีลูกค้า
พร้อมขาย
เอาแค่400แม่
เบบี้ดอครับ
นะเอาแค่นี้เลย ลูกค้าไม่คัดแยกงานให้นะคะพี่หนูไม่แยกเสียให้นะแม่ลูกค้าเอาไปเองเลยไม่มีดึงผ้าไม่มีอะไรทำอยู่ในโกดังนี่แหละพี่
ใช่ครับ
นะคะ มั่นใจได้มั่นใจได้ลูกค้า ถ้าเป็นราคารีดก็จะอยู่ที่เหมาประมาณเริ่มที่เท่าไหร่600ถึง800ป่ะพอจำเรทราคาไม่ค่อยได้แล้วล่ะงานรีดเพราะว่าวันนี้มามีแต่คิวตีฟูพี่วันนี้มีแต่คนมาเอาตีฟูแล้วตีฟูหนูมันไวไงตีฟูไวส่วนใหญ่ถ้ามารอหน้าร้านก็ได้เลยลูกค้ารอประมาณอาจจะเดินเล่นเลยนั่นนี่ก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง นะคะตีฟูพร้อมกับพับให้พับมัดให้แม่วิน่ารักวิอันนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยอย่างนี้อีกแล้วลูกค้าออกตัวที่2คนละสีกับเมื่อกี้นี้นะพี่ลินจงถามว่า กางเกงยีนราคาเท่าไหร่คะรวมยีน กางเกงยีนตัวไหนวะหนูดูให้พี่หน่อย กางเกงยีนกางเกงยีนของกางเกงยีนเด็กเหรอคะพี่ลินจงหรือว่าของผู้ใหญ่พี่ วินี่น่ารัก body
ถ้าป้ายโค้ดจะมีของ 507 ครับกางเกงยีนหญิง 90 โล ราคา 6,500 บาท
ถ้ามียีนหญิงป้ายโกด90 โล 6,500 ค่ะยีนหญิงนะ
ถ้าเป็นยีนขาสั้นหญิงจะอยู่ที่ 4,900 ครับ 413A
อ่ะ ยีนขาสั้นหญิง 4,900
413A
มีอะไรอีก
แล้วก็มีโค้ด 506A ครับกางเกงยีนคละสีหญิงครับ
ยีนค้าสี ราคาเท่าไหร่อีก
ราคา 3,900 บาทครับ
3,900 ยีนค้าสี 3,900 ค่ะพี่
ส่วนป้ายโค้ด 501 จะเป็นกางเกงยีนชายปนแบรนด์
แต่ถ้าเป็นยีนชายปนแบรนด์ตัว 501 17,000
ราคาจะแรงหน่อยครับ 17,000 บาท
17,000 ลูกค้า นะคะ 17,000 ค่ะพี่ถ้าเป็นอันนี้แล้วก็จะมี ยีนหญิงตอนนี้เดี๋ยวมีพรุ่งนี้เปิดขายป้ายแพนด้าค่ะพี่ลินจงถ้าไม่เน้นแบรนด์นะแม่ถ้าแพนด้า 2,900 45 กิโลลูกค้า
PJ ทรงสวยๆ
ใช่ FPJ ก็จะเป็นทรงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนี่ด้านหลังก็รีดกันอยู่วันนี้วันพุธเนาะวันนี้จะมีขึ้นงานคัดออนไลน์อีกลูกค้าขึ้นคัดออนไลน์อีกก็ใครอยาก CF ใส่เองอะไรใดๆก็ไปรอ F กันได้นะคะไปรอ F กันได้ สวัสดีค่ะลูกค้า Easy Flake อันนี้น่ารักอันนี้สวย นี่สวยอันนี้โกด309เป็นงาน mix fleece นะคะลูกค้า นะคะ
น่ารักจริงเนี่ย
รวมนะเสื้อนอน feel เสื้อนอนขนนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะจะเรียกอยู่ในตระกูลผ้าฟลีซทั้งหมดเลย นะคะชุดนอนขนนุ่มอะไรเงี้ยอุ้ยน่ารัก ปกติมันจะถ้าของผู้ใหญ่มันจะเป็นชุดนอนขนนุ่มเขาจะแยกให้เลยไงแต่ถ้าเป็นพวกแจ็คเก็ตก็จะแยกแจ็คเก็ตแต่ถ้าของเด็กก็จะ mix เลยลูกค้า mix มาเลยแบบนี้เสื้อด้วยกางเกงด้วยแต่ส่วนใหญ่ออกเสื้อเนาะกางเกงมีติดไปบ้างประปรายว้ายฟามิเลียค่ะแม่
อุ้ยน่ารัก
สวยมากครับ
เป็นฟอนโซนะคะฟามิเลียค่ะ 2,900 รวมค่าอบตีฟูอีก400แม่ลองคำนวณดูนะ คะถามว่าค่าส่งแพงขึ้นไหมถ้าอบตีฟูคือถ้าเกิดเป็นลูกอบตีฟูหนูจะส่ง BI ให้ค่ะพี่ถ้า BI อ่ะราคาค่าส่งเขาอาจ จะสูงกว่าฮ่องเต้แต่ว่าก็จะเขาจะไม่ได้บวกเพิ่มไงเขาจะไม่ได้คิดราคาแบบหลายถุงนะฮ่องเต้เขาจะคิดราคาเป็นต่อถุงแต่ถ้า BI เขาจะคิดเป็นตามน้ำหนักเลยพี่สั่ง100 โลแกะรีดหนูก็จะแพ็คไป100 โลอาจจะหลายถุงนะแต่ว่า BI ก็จะคิดตามน้ำหนักเลยก็จะคิดถึงแค่100 โลค่ะพี่น้ำหนักไม่มีบวกเพิ่มนะคะลูกค้า นะแต่ว่าถ้าเกิดพี่สาวรีบใช้ของอ่ะคืออยากได้ด่วนจริงๆอุ้ยน่ารักดูสิ ซาริโออีกแล้วอ่ะเนี่ยคิตตี้คือถ้ารีบใช้ของจริงๆอยากให้ส่งห้องเต้ก็สามารถออเดอร์แจ้งน้องแอดมินได้แต่แค่ว่าถ้าเป็น ระบบของฮ่องเต้เขาอาจจะคิดตามปริมาตรด้วยไงตามขนาดกระสอบด้วยจำนวนกระสอบด้วยอะไรอย่างนี้ก็ค่าส่งอาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยแต่ก็ได้ด่วนได้ไวอยู่นะคะพี่ ได้ด่วนได้ไว นี่มาเอาหน้าร้านมาได้นะคะลูกค้า แนะนำว่าแบบถ้าออเดอร์หนูไว้วันนี้ใช่ป่ะแล้วพรุ่งนี้พี่จะมาเอาก็ฝากหนูตีฟูได้
ไม่มีกระสอบอ่ะ
ฝากตีฟูฝากอบไว้เลยแล้วก็
ไม่
อีกวันมาเอา ได้นะเลิศแม่ไม่ต้องเสียเวลาวันนี้รีบไปขายของก่อนคือออเดอร์ไว้เลย รีบไปขายเลย สบายสบายพรุ่งนี้มาเอาของใหม่ไปแล้วก็ไปขึ้นไม้เลยลูกค้าขนนุ่ม ออกขนนุ่มด้วยนะดึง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 
นี่
ว้าว
เหมือนขนแมวเลย
มาดูดิ fur เด็กเหรอ fur เหมือนแมวสามสี <laughs> เหมือนแมวสามสีเวียนนี้ Animal Parade นะคะเป็นน้องผึ้งน้องผึ้ง น่ารัก ลูกใหม่ 2,900 ค่ะรหัส CF ลอลิง 28 ลูกค้า
เอาไปทำอะไร
ลูกรีวิวหอหีบ 77 นะคะหอหีบ 77 นะ
รับลูกใหม่พิมพ์ลอลิง28ครับ
ลูกรีวิวหอหีบ 77 แม่
อุ้ยมีเจ้าหญิงด้วย
ตามนั้นเลยอุ้ยนี่สวยนะ
อุ้ยรู้สึกสดชื่นมากเลยพี่ไม่ปิดได้ไหม
ฮิปโปรสโตร เสร็จยัง เหลืออีกกี่งาน
เหลืออีก3-4 งานเองพี่
โอเค อุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วลูกค้าวันนี้เดี๋ยวจะได้พรีวิวงานแพนด้ากันหน้าเพจ นะคะเบสบอลแจ็คเก็ตนะ
spoil ว่าแบดบอลสวยมาก
งาน
6 งาน
ใช่ปะเบสบอลสวยใช่ปะมาไม่เยอะค่ะเหมือนเดิม
สวยสวยจริงพี่ ไม่ติดนักเรียนเลย
<laughs>
สวยจึ้ง
เอาอีกแล้วลูกรีวิวไม่ติดนักเรียนเดี๋ยวพอลูกค้าเปิดนะบาป อีกแล้ว
โดนสาปอีก
โดนสาบอีกลูกค้าสาบอีกไหนว่าไม่ติดนักเรียนพี่สาวรอดูงานวันพรุ่งนี้ก็ได้หรือวันนี้เดี๋ยวจะลงพรีวิวคร่าวๆเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพหัวรูปภาพแบบ ชั้นผ้าล็อตนี้เป็นไงอะไรยังไง
อุ้ยพี่พลอยเซฟ
ว้ายแล้วเป็นเซตแบบ
อุ้ย
เอา
โอ้โหสตรอเบอรี่มากสตรอเบอรี่มากเลยเนาะ
ใช่ครับใส่ธันวา
<laughs> นี่ Uniqlo
อุ้ยพี่พลอย
โอ้ยไม่ออกแฟนซีอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วออก
พี่พลอยชอบลายแบบ
ขนมิง
มาดิแบ็คสไปเดอร์แมน
นี้
เฮ้ยหมอใส่ได้นะ
ป้ายมาเวลด้วยค่ะ
ไอ้หมอใส่ได้
เอาลิขสิทธิ์แท้เด้อ
แม่ ป้ายมาเวลด้วย
เฮ้ยไฟอยากใส่เหรอ
ลิขสิทธิ์แท้เด้อ
มาดิแบ็คสไปเดอร์แมน
ลิขสิทธิ์แท้เด้อ ใครจะเอาไปเอาเลยนะลูกค้านะ วันนี้เปิดของล็อตใหม่ให้แบบจึงๆงานหนาวเด็กอยากได้ตัวไหนรีบเอา C6 หนูเหลือแค่20ลูกสุดท้ายนะคะลูกค้าขา C6 ตัวแจ็คเก็ตกันหนาวเด็ก29อ่ะลูกค้าเหลือ20ลูกสุดท้าย นะคะงานหนาวทยอยออกเรื่อยๆเลยนะคะลูกค้าสามารถออเดอร์มาเลยว่าตอนนี้ว้าว อิโนสุเกะ
สวยมากอ่ะ
นี่ดาบพิฆาตอสูร
ระวังไว้นะอย่าโยนไปไหนนะเฮ้ย
อิโนสุเกะ
ใช้
การ์ตูนญี่ปุ่น อุ๊ย
เฮ้ยทำไมบางคนเขาจับได้แต่อังอังไอ้นี่
โอ้ยนู่นนี่น่ารักอ่ะ
จิงเกอร์เบลอ่ะ
ลูนมันหาอะไรแบบนี้อยู่ไง
เนี่ย
ไอ้ลูนอ่ะ
เอาไปใส่ในกรงเหรอ
โยนมันชอบ
ติดมือมาพี่
มันชอบหาสกินแต่ แซนตี้ไง มันก็เจอแต่แซนตี้น่ะ
เขาอยากเอาไปใส่ในกรง
แต่นี่ก็
เนี่ยจะมีพวกฟีดเนื้อบางเป็นแบบนี้ค่ะขนสั้นพวกงานขนสั้นลูกค้าจะเป็นพวกเสื้อนะผสมกับพวกแจ็คเก็ต
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะลูกค้าคร่าวๆนะคะคร่าวๆนะลูกค้านะ
พรุ่งนี้เจอกัน11
นี่
โมง
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกที นะคะอาจจะมาให้ไวกว่าเวลาจองนิดนึงแหละลูกค้า 10:30 10ไม่เกิน 11 โมงเดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์พรีวิวงานให้
อุ้ยลุง
ใครอยากได้งานอะไรยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปเข้าตอนนี้น่าจะมีอัปเดตตารางงานและอัปเดตตารางงานราคารหัสสินค้าที่ใช้จองพรุ่งนี้ของป้ายแพนด้าพี่สาวห้ามพลาดนะขอบมา10ลูก เฟอร์ น่าจะประมาณเกือบ20หรือเปล่าไม่แน่ใจเสื้อเฟอร์
มาเดี๋ยวดูพี่ใส่
นะคะงานที่ลูกค้ารอทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยพี่บอย น่ารักอ่ะ
โอ้โห อันนี้มัน feel แบบคุณแม่ใส่แล้วอะ
เป็นใส่อก
เด็กโต
เด็กโต
ร้อนไหม
แต่ว่าไอ้ฟ้าใส่หลวมนะ เดา แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ลูกค้าขอบคุณมากมีหลายรายการที่รอพี่ๆโอนยอดนะคะใครที่โอนจองตัวไหนได้โอนเลย
สวยมากเลยนะเนี่ย
นะคะส่งของวันพรุ่งนี้ให้เลยค่ะอุ้ยมันมีหางน่ารักน่ารัก อันนี้ขนฟีดนะขนฟีด ghost ค่ะพี่ขนฟีด ghost แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วลูกค้าสวัสดีค่ะ